เสียงพี่ปุ๊กลุกใช่ไหมคำแพง
แก้วบ่ล่ะ
คำแก้วคำแก้ว
คอยซื้อข้ามแก้วเด้อ
คำแก้วค่ะฝากละครก่อนให้คำแก้วฝากละครก่อน
ค่อย เอาไว้เอาไว้สอนสอนหน่อย
คอยซื้อข้ามแก้ว
ค่อยซื้อคำแก้ว
เออซอยข่อยแน่
ซอยค่อยแน่เหรอ
ซอยข่อยแน่
ซอยค่อยหน่อย
กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้ว
เอออิ่มบ่ล่ะ
อิ่มปะล่ะ
แซ่บหลายบอ
แซ่บหลายบ่
บ่แซ่บ
เป็นตาแซ่บ
แซ่บคือเผ็ดหรือว่าอร่อย
อร่อย
อร่อย
อ้าวเหรอ
เฮ็ดอีหยังอยู่
อ๋อแซ่บแซ่บ เยอะ
เย่เย่สิไปใส
เย่อย่าไปใส่
เย่สิไปใส
เย่สิไปใส่
เย่สิไปใสเย่
เย่สิไปใส่
กินกินข้าวกินกินข้าวแล้วบ่
กินข้าวแล้วบอก
เออ กินแล้วเป็นตาแซ่บ
กินแล้ว
เป็นตาแซ่บ
ทำไมต้องตาแซ่บด้วยอ่ะ
มัน <laughs> มันเป็นเพื่อนของยายค่ะ